สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็ยังเรียนอยู่ในหน่วยผักนะคะ แล้ววันนี้นะคะครูตูนก็จะมาพาเด็กๆทำใบงานของหน่วยผักนะคะ นั่นก็คือใบงานแผ่นนี้นี่เองค่ะ ให้เด็กๆนะคะนำใบงานแผ่นนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เขาบอกว่าให้สนทนาเกี่ยวกับภาพ โยงเส้นจับคู่ภาพ และระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ ทีนี้เด็กๆมาดูกันนะคะว่า ผักในภาพเนี่ยมีผักอะไรกันบ้าง อันแรกก็คือผักคะน้าใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วก็มีตำลึง และก็กะหล่ำดอกนะคะ และนี่ก็คือกะหล่ำดอกนะคะเด็กๆ มีเด็กๆคนไหนรู้จักกะหล่ำดอกบ้างคะ จะมีลำต้นเป็นแบบนี้ สามารถนำไปทำอาหารได้อย่างเช่น ผัดผักกะหล่ำดอกนะคะ เด็กๆ มีเด็กๆคนไหนเคยกินบ้างคะ ค่ะและผักต่อไปนะคะก็คือผักอะไรคะเด็กๆ ผักคะน้านั่นเองนะคะ ผักคะน้าก็จะมีลำต้นแบบนี้นะคะ นิยมปลูกกันเป็นผักสวนครัวค่ะ ที่บ้านใครปลูกผักคะน้าบ้างคะ ผักคะน้านะคะยังสามารถนำมาทำอาหารอย่างเช่นคะน้าหมูกรอบนั่นเองค่ะเด็กๆ มีเด็กๆคนไหนเคยกินคะน้าหมูกรอบบ้างคะ ค่ะและผักต่อไปก็คือ ผักตำลึงนั่นเองนะคะเด็กๆ ผักตำลึงนะคะจะเป็นผักริมรั้วนะคะ จะขึ้นตามรั้วแบบนี้นะคะเด็กๆ บ้านใครมีผักตำลึงขึ้นอยู่ริมรั้วบ้างคะ และตำลึงนะคะยังสามารถนำมาทำอาหารอย่างเช่น ต้มจืดตำลึงนะคะเด็กๆ เด็กๆคนไหนเคยทานตำลึงกันบ้างคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เราได้รู้จักผักในภาพกันแล้วนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มีกะหล่ำดอก มีคะน้า แล้วก็มีผักตำลึงใช่ไหมคะเด็กๆ จากนั้นก็ให้เด็กๆระบายสีภาพนะคะ ให้สวยงามเลย แล้วก็โยงเส้นจับคู่ภาพนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นเด็กๆคนไหนทำเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูตูนดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้พบกันแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ